ถ้าคุณคือผู้รับเหมาที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ เครื่องมือมาตันแก้ปัญหาให้คุณหมดแล้ว เชื่อเฮีย ผลิตภัณฑ์ของมาตันเราออกแบบมาโดยเน้นความปลอดภัยของผู้ใช้งานเป็นหลัก อย่างเช่น เครื่องขัดมันปูนมาตันเรามีกาดขนาดใหญ่นะครับ ครอบไปที่ใบขัดเพื่อป้องกันไม่ให้ใบขัดเนี่ยไปกระแทกโดนขาของผู้ใช้งาน หรือไม่ให้ไปกระแทกโดนสิ่งของอื่นๆ ขณะเดียวกันเรามีตัวตัดไฟหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้งานเกิดพลาดพลั้งหลุดมือไป เครื่องตบดินมาตันเรามีกาดขนาดใหญ่นะครับเพื่อป้องกันสายพาน เพื่อป้องกันคนที่จะไปแตะโดนความร้อนของเครื่องยนต์ เครื่องผสมปูนฉาบเราก็มีกาดขนาดใหญ่นะครับที่ฝาครอบเพื่อป้องกันไม่ให้เศษไม้ หรือแม้กระทั่งมือของคนใดคนใดคนหนึ่งล้วงหรือว่าตกลงไปในตัวเครื่องผสมปูนฉาบ ส่วนเครื่องผสมคอนกรีตของมาตันเราจะมีกาดนะครับรอบๆเฟืองรอบอ่าง เพื่อป้องกันไม่ให้มือคนไปสัมผัสโดน หรือไม่ให้เศษอิฐเศษปูนหล่นลงไปทำความเสียหายให้กับเครื่อง เราใส่ใจในทุกจุดครับ ดังนั้นท่านมั่นใจได้เมื่อใช้มาตันครับ